เฮ้ยอย่าล้ำล้ำชิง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 ทิมโอ้โห โยก็สวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Project Slayer กันนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวปราณวารีนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้มารีวิวธรรมดานะครับ เรามี skill พิเศษด้วยนะครับนั่นก็คือ skill นี้นี่เองครับที่จะต้องตีกียูนะครับนะ เอาล่ะใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ Smokebux มีจำหน่ายกล่องสุ่ม Robux และกล่องสุ่มไก่ตัน อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการ ID ไก่ตันราคาถูก แล้วก็มีรับกด game pass แล้วก็รับเติม Robux เลยนะฮะ game pass เนี่ยก็รับกดทุก map เลยนะครับนะ เช่นคีสังกะสีนะครับ เอ้ยคีเลกาซี่ดิ Blox Fruits All Star Tower Defense แล้วก็ map อื่นอีกมากมายนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Smokebux นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เอาล่ะ เริ่มแรกเลยนะครับนะ ผมจะไม่สอนวิธีการทำปลานะ เพราะว่ามีหลายๆช่องก็ทำกันไปแล้วนะ โอเค skill แรกนะครับนะ ก็จะเป็น skill Z นะครับนะ อย่าอ่านผิดเป็น C นะ มันไม่ใช่ C นะครับ มันคือ Z นะครับ โอเค skill Z นะครับ เป็นการปาดไปครับ นี่ ปุ๊บ แค่นี้แหละ โอเค ต่อไปนะครับ เป็น skill X นะครับ ซึ่ง skill X เนี่ยเราต้องกดค้างนะครับ เดี๋ยวขอสูบปานหนึ่งนะ โอเค เราต้องกดค้างนะครับ นี่ จะเอาไว้เคลื่อนที่ก็ได้นะครับ ถือว่าไกลเหมือนกันนะ นี่ ถือว่าไกลใช้ได้นะ เอาไว้แบบเคลื่อนที่ได้นะ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็น skill C นะครับ เป็นงูน้ำนะครับ เป็นการปล่อยแบบคล้ายๆแบบ ปล่อย เขาเรียกว่าปล่อยคลื่นพลังน้ำไปอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง เอาไปนู่นแล้ว เอาหายไปแล้ว แต่ก็ไกลอยู่นะใช้ได้เลย เอาไว้แบบโจมตีระยะไกลนะครับ เวลาตีบอสนะ เป็น skill ที่ดีเหมือนกันนะครับ skill ต่อไปนะครับก็เป็น skill V นะครับ skill V เนี่ยเป็น skill เอาไว้ stun นะครับนะ เฮ้ยจึ๊บทิ่มเข้าไปครับนี่ครับ โทษพี่โทษพี่โทษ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 พี่โทษพี่ เอาล่ะ skill ต่อไปนะครับ ก็เป็น skill B นะครับ skill B ก็เอาไว้เคลื่อนที่เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นการเคลื่อนที่ที่โคตรจะไกลมากเลยครับนะ เป็น skill ที่ผมเอาไว้แบบเคลื่อนที่แบบนะ แบบขี้เกียจเดินก็ นี่ไง พุ่งไปเลยนะครับ นี่ ก็ถือว่าไกลให้ได้เลย skill นี้นะ โอเค ต่อไปนะครับก็เป็น skill M นะครับ ก็ skill นี้ก็หาได้จากกียูนะครับ ซึ่งโอกาสออกก็ 10% นะครับนะ นี่ครับนี่ แต่ผมจะไม่เข้าใกล้ดีกว่า เดี๋ยวโดนกระทืบนะครับนะ โอเค มา โอเคนะครับ มาพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเลยครับ กด skill ค้างนะ อันนี้ต้องกดค้างนะครับ นี่ ลำครับลำลำแล้วก็แทงนะครับนี่โคตรเท่นะครับแบบเป็นมังกรวาลีอย่างเท่เลยนะครับเนี่ย เฮ้ยอย่าล้ำล้ำชิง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 ทิมโอ้โห <laughs> โคตรแรงแล้วโคตรโกงนะโดนคอมโบนี่ก็แบบก็เจ็บอยู่นะ เก่งเหรอ คอขาดไปดิไม่ตึงหรอกเอาล่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล